ซอเบคือ the drama นะคะ
ทำดีมากซอเบ
คาเฟ่แมว
เอาขนมไปกิน
โอละวัน มีคน F ซอเบด้วยนะคะ ดีใจนะคะ ที่ทุกคนยังเอ็นดูซอเบอยู่นะ <laughs> ซอเบต่อยมวย เวียร่าไปดูวิวอยู่ข้างนอกนะคะ น้องไม่กัดค่ะ ไม่ไม่มีแมวตัวไหนกัดเลยนะคะ F ซอเบแล้ว ดีใจนะคะ ดีใจมากค่ะ ฝากเลี้ยงซอเบนะคะทุกคน เสียงเรียกเข้าจากลูกแก้วเหรอคะ ฮัลโหล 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 <laughs> นี่น่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ จะได้กินน้ำต่อ เมื่อกี้ขำซอเบมากจนเมื่อกี้น้ำมูกเกือบไหล <laughs> ขำจนน้ำมูกเกือบไหลแบบเงี้ยเลย
เพลงเพลงที่เหมาะกับซอเบ
จริงค่ะ ใช่ซอเบตัวใหญ่ขึ้นค่ะ drink water โอเคซอเบชกมวยเก่งมาก
บอกแล้วว่าซอเบ
ทุกคนรู้ไหม
ต่อย ซอเบต่อยกับพี่ไม้ทุกวัน
ซอเบต่อยกับพี่ไม้ทุกวัน ซอเบ punch with พี่ไม้ every day นะคะ like punch <laughs> ซอเบ really good at punching. Thank you for one million. Thank you. อยากเลี้ยงแมวเหรอคะ เลี้ยงหนูได้นะคะ แต่นี้ไม่รู้ว่านานยังนะพี่ไม้ Thank you for one million.
ฉันไปไหนอะ
ฮ่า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 
ไม่ได้หรอ
นี่
ผมเก็บไปเยอะแล้วเก็บไปแล้ว
ไปเยอะแล้ว
เรื่องน้
แก้วน้ำมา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 เป็นแมวให้ คิดถึงสิ คิดถึงลูกโลก อู้ Japan อาริกาโต เป็นแก้วน้ำใบใหญ่ๆนะคะ แล้วก็มีซูโม่ ยืดแปลกไม่ได้ทำไงคะ Waiting today you live. Thank you tonight. You can see miss you so much. I miss you too. อันที่ทีทีทีขอตัวไปก่อนนะคะ มีทำงานเช้า โชคดีนะคะ ไว้เจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ Viola, she's um walking around here นะคะ around like another room นะคะ เลี้ยงทั้งหนูก็ได้นะคะจริงอะเห็นการ์ดแต่งงานแล้วหรือยังคะ การ์ดแต่งงานลูกแก้วกับลูกโลกเหรอคะอุ้ยนี่น่ารัก นี่คืออะไรอะ อ่า ได้ได้ ฝากบอกพี่ไม้ว่าคิดถึงหน่อย พี่ไม้ลูกโลกฝากบอกว่าคิดถึงค่ะ It's so cute.
ใช่ถึงเหมือนกันนะ
สายัง ขอบคุณนะคะแอด ขอบคุณทุกคนครับ
หรือเราจะทำแบบไอ้นี่ไหมแบบ
อ่านหน่อยว่าไงว่าไง
unbox กระเป๋าลูกแก้ว
โอ้โห unbox กระเป๋าลูกแก้วเลยเหรอ Did you eat dinner? Yes. Guys, I have the door from my ลูกโลกนะคะ Smell so good. Frag fragrant essential oil Teddy House Aroma Teddy <sighs> Aroma Teddy. โห Where do you come from? I'm from Thailand, Bangkok. What time in Thailand now? Uh, eleven p m อ่า อันนี้ก็คือแขวนไว้ในรถได้เลยนะคะ แขวนไว้ในห้องก็คือห้องหอม ขอบคุณนะคะ น้องกินไม่ได้นะครับ จริงเหรอ จริงเหรอ หอมมาก เอาแสง ขอใบสมรส ฮะ ใบสมรสเลยเหรอคะ What kind of smell? อืม I think it's like shampoo. Very, very gentle shampoo. It makes me hungry though. Sad Club ได้รับพี่งงงันหรือยังครับ ตุ๊กตาพี่งงงันตัวไหนอ่ะ ได้รับตุ๊กตาแล้วนะคะแบบว่าหลายตัวเนี่ย ใช่ตัวนี้หรือเปล่าพี่งงงัน ได้รับหลายๆแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ If me
แค่แปรงฟันคราบพลัคยังอยู่ ช่วยลดคราบพลัคห้าเท่า
Cantique. Please visit Philippines. Love Senior the series. We are going to Philippines on my birthday, twenty-seventh April. Favorite song at the moment? Wow. Hmm.
Every song. <laughs> It depends on my mood. It's really depend. อยากให้มาเชียงใหม่อีกรอบค่ะ ได้ค่ะ <laughs> ซอเบตามกฎหมายนะคะ เอาแบบตามกฎหมายเลยเหรอคะ มีแมวสองตัวนะคะ ชื่อน้องซอเบกับวิโอลาค่ะ อาเจอพี่ลูกแก้วมาได้ Welcome. Yes, I'm going to Taipei. Yay. 안녕하세요. 예쁘잖아, Savage. You better run, run, run. You better run, run, run.
เซอร์เบตอีนายเซอร์เบต
ตายิ้มสวัสดีค่ะ Beautiful in white, thank you. Pretty, pretty savage. ลูกแก้วซนไหมคะ ไม่ซนค่ะ ไม่ซนค่ะ กดบัตรแฟนมีตเมื่อไหร่ล่ะคะ ต้องติดต่อเอ่อติดตามทางเอ่อ Star Hunter Official นะคะ Who is my bias in Blackpink? Hmm I like everyone, but maybe my bias maybe Lisa. ตัวนี้นะคะ Sad Club นะคะ Sad Club มีสามสามหกเจ็ดแปดแปดห้องด้วยกัน แล้วก็มี Secret ด้วย We have eight room here. Wow. What do you think? ฉันนั้นแกไม่กลับมาสักที อันนี้คงเป็นพี่กมลแล้วล่ะค่ะ เต้นล่ะอยากเจอเหมือนกันนะคะ Come to Malaysia, yeah, one day. ไม่ดื้อไม่ดื้อ ไม่ใช่สีชมพู not not pink. ต้องบอกคิดถึงแฟนคลับกี่พันครั้งลูกแก้วถึงจะเห็นเมนคะเห็นแล้วนะคะ Are there still many gifts left? I still have gift that I haven't unboxed นะคะ <laughs> เฮ้ยเขาให้มาแบบเนี้ยน้อง เฮ้ย น้อง crying Crying. Why crying? Ooh, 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 crying baby. <laughs> Don't cry. Yes, don't cry. From now on you never cry นะคะ <laughs> The bin here. What is her story? She lost <laughs> or something? น้องน่ารัก น้องน้องไม่ได้คอขาดค่ะทุกคนนะคะ คอน้องยังอยู่ดีนะคะ อย่างนี้นะคะ หน้าดื้อเหมือนลูกแก้วเหรอ ไม่น่าใช่นะ She lost in trash. ดูลูกแก้วแล้วมีแรงทำงานต่อวันพรุ่งนี้ จริงว่า
ก็ทำอาหารเป็นไหม
ทำอาหารเป็นไหมได้บางอย่างนะคะ นี่ I can cook some food นะคะ I got this one. Greet me hi hi. Girl, I'm that girl that drive you crazy. Me alone. รักเหมือนกันนะคะ อุ้ยอุ้ยซอเบ <laughs> เวล่าอยู่ข้างนอกนะคะ ตรงระเบียงนะคะ เวล่าไปเขาเรียกว่าไปสูดอากาศตรงระเบียงนะคะ มีมุ้งลวด ไปส่องนกส่องสวนตอนกลางคืนนะคะ แล้วซอเบก็เล่นของเล่นอยู่